ผมในนามของอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามีโอกาส ได้มาร่วมกิจกรรมกับ แพทย์ศิริราชรุ่น หนึ่งร้อยห้า ในวันนี้นะครับที่วัดดอนจันทร์ เป็นกิจกรรมที่ดีมากและ เป็นกิจกรรมที่เราเคยทำร่วมกันมาตั้งแต่สมัยรุ่น เก้าสิบเก้า นะครับได้ทำกิจกรรมที่ดีอย่างนี้เพื่อสังคมขอให้ทุกคนมีความตั้งใจและก็ประสบความสำเร็จในการกระทำในวันนี้
จับเด็กคว่ำหน้าลงมือประคองใต้ท้องแล้วกดหนึ่งสองสามสี่ห้า
หลังจากที่เราได้ไปพัฒนาตัวเองเป็นหมอเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและเพื่อโรงพยาบาลของเราแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมารวมตัวกันเป็นหมอเพื่อสังคมค่ะเพื่อนเราอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือให้มาดูเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กด้อยโอกาสที่วัดดอนจันทร์เราก็เลยรวมตัวกันมาดูแลเด็กค่ะนอกจากนี้เรายังได้รับกำลังใจที่ดีจากท่านอาจารย์สมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเราได้รักษาเด็กทั้งโรคหิดและก็โรคเหาทันตกรรมนะคะนอกจากนี้ยังมีเชื้อราด้วยเรายังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขอนามัยที่ดีในการดำรงชีวิตทางทางด้านทางกายแล้วก็ทางด้านจิตใจเพื่อให้เด็กเติบโตมาเป็นคนดีในอนาคตค่ะ
วัดดอนจันทร์ก็ดูแลเด็กกำพร้าแล้วก็ไม่กำพร้าด้วยนะครับรวมรวมที่อยู่ประจำก็ประมาณเกือบเกือบแปดร้อยคนที่ดำเนินการวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะช่วยเหลือในส่วนที่ขาดสำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสทั้งหมดก็จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ที่เราคำนึงถึงก็จะเป็นเด็กกลุ่มที่ไม่มีสิทธิ์ใดๆครับ
เด็กและเยาวชนคืออนาคตที่สำคัญของชาติไทยนะคะ แว่นท็อปเจริญเราให้การสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กไทยของเราเนี่ยได้มีโอกาสทางการศึกษาและมีโอกาสในสังคมอย่างสูงสุด ในครั้งนี้ที่เราได้เข้ามาร่วมในโครงการแพทย์ศิริราชเพื่อสังคม ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยแพทย์ศิริราชรุ่น หนึ่งร้อยห้า เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาตรวจวัดสายตา ตัดแว่นเฉพาะให้กับเด็กๆตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมปีที่หก เพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กๆที่เขาขาดแคลนโอกาสขาดพื้นที่ในสังคม ให้ได้มีโอกาสเท่าเทียมกันทุกคนมากขึ้นค่ะ